สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ คุณลูกค้า EP ที่ 8 นี้นะคะ พิงจะมารีวิวรถกระบะแคปยกสูงนะคะดุดันเลยนะคะสำหรับคันนี้คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงเองนะคะ คุณลูกค้าค้าขายรับเหมาก่อสร้างคันนี้ได้เลยนะคะ ได้ไปทุกที่ทุกคนทุกแห่งเลยนะคะ ได้เป็นปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max Hilander Cab นะคะ 1.9Z ปี 2019 นะคะ สีดำดุดันขนาดนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 529,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถปีใหม่ๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ กระบะแคปยกสูงนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ เส้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4497 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟลูกแก้วมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ คุณลูกค้าในยางปี 2018 นะคะได้แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2018 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีราวบันไดสีดำนะคะ คุณลูกค้าสามารถเหยียบขึ้นได้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้าติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียมด้วยนะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามนะคะ เป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนนะคะแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้นะ ขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสีน้ำตาลลูกค้าดูตะเข็บลายเขาคือเดิมๆนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะเดิมนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยยับนะคะ สังเกตเลยนี่ พื้นที่คือกว้างขวางนะคะ น่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆเลยนะคะ เป็นกระบะแคปเปิดข้างเขาเปิดด้านข้างมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ ช่องข้างๆมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ เดี๋ยวพิงจะขึ้นไปนั่งให้ลูกค้าดูนี่ คือแบบ นั่งได้แบบสบายมากเลยนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ไฟติดปกติเลยนะคะ ตรงกลางของเขานะคะ เดี๋ยวพิงจะเปิดตรงนี้ให้ดูนี่ใช้งานได้ตามปกติ นะคะ คุณลูกค้า คือดีบอกเลยคันนี้คือดีมาก นะคะ ลูกค้าคือออปชั่นคือของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะสำหรับคันนี้นะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ คุณลูกค้าขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้2คู่หน้าเลยนะคะ มีตรงให้สินค้ามาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้มาให้พร้อม นะคะสำหรับคันนี้นะ ราวบันไดสีดำนี่ นะคะ มีเป็นเขาเรียกว่ากระบะแคปเปิดข้างมาให้นะคะ คุณลูกค้าให้ลูกค้าดูอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ตัวน็อต ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตยางเดิมนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้เป็นมือจับของที่เขาเปิดแคปข้างมาให้นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ของคันนี้เลยนะคะแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ แตกหรือริ้วรอยต่างๆนะคะ ได้เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของนี่เลยกระบะของเขากว้างขวางนะคะริ้วรอยต่างๆให้ลูกค้าเห็นกันชัดไม่มีนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ เป็นรถเดิมๆแน่นอน นี่ ซูมกันให้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ คุณลูกค้าเป็นตัว Z นะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสีดำบอดี้เดิมๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก D-Max ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Isuzu D-Max นะคะ Hilander Cab 1.9Z นะคะปี 2019 คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นสีดำดุดันกันเลยทีเดียวนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 529,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถ0บาทกับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในค่ะ
คุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีนะคะ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นหรือคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะ จากแผ่นเพจของตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง1,900นะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะแคปยกสูงอยู่นะคะ วันนี้หรือ EP นี้นะคะพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ Hilander Cab 1.9Z ปี 2019 นะคะ สีดำสุดหล่อของเรานี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 529,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ EP ต่อไปนะคะ พิงจะมารีวิวหรืออัปเดตรถกระบะหรือรถครอบครัวคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ